ช็อกโกแลตชิพจะใช้เป็นแบบ dark หรือว่าใช้เป็นแบบนมธรรมดาก็ได้ 150 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นนะคะ ไปตุ๋นกับน้ำ ตั้งน้ำแบบนี้นะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็เอาตัวช็อกโกแลตของเราวางไว้บนเหนือน้ำแบบนี้ แล้วก็รอค่ะ รอให้เขาละลาย ระหว่างที่เรารอเราไปตีไข่กันก่อน เราใช้ไข่ไก่3ฟอง ไข่ไก่อุณหภูมิห้องค่ะ มีนาใช้เบอร์2ตีไข่ให้แตกก่อน น้ำตาลทราย 300 กรัมค่ะ 300 กรัมหรือประมาณ1ถ้วยตวงครึ่ง ตีค่ะ ตีจนน้ำตาลกับไข่เนี่ยละลาย ตีจนเขาเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ ก็คือตีแป๊บเดียวมีนาตีประมาณ3นาทีอะค่ะ ให้น้ำตาลละลาย ให้เขาเปลี่ยนสีเท่านั้นเอง เราก็ตั้งไว้แบบนี้ค่ะ ให้แบบว่าเนยกับช็อกโกแลตเนี่ยเขาละลาย ระหว่างนี้เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ ผงโกโก้เศษ1/3ถ้วยตวง จะใช้เป็น dark หรือธรรมดาก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นผงไมโล โอวัลตินก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ลดน้ำตาลลง เพราะในนั้นมันจะมีน้ำตาลหรือเปล่า มีนาก็ไม่แน่ใจ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็ไม่ต้องลดน้ำตาลลง หลังจากละลายหมดแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย แล้วก็ดึงเอาเขาขึ้นมา เห็นไหมว่ามีนาตุ๋นกับน้ำไว้ เราจะเอาตัวช็อกโกแลตร้อนๆเนี่ยนะคะ เทใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าจะต้องเทเป็นสายแล้วก็คนตลอดเวลาแบบนี้นะคะ เราจะเทนะคะ ให้เขาเป็นสาย แล้วเราก็คน คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนเร็วๆ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ นี่แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ ผงฟูค่ะ ผงฟู1ช้อนชา ใส่วานิลาลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเพื่อตัดเขา เกลือ 1 ช้อนชานะคะ หรือครึ่งช้อนชาก็ได้ แล้วก็คน ค่อยๆคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากัน แบบนี้ เสร็จแล้วใส่ถั่วค่ะ ถั่วที่เราชอบในนี้มีนาจะมีแคนเบอรี่นะคะ เมล็ดทานตะวัน ถั่วอัลมอนด์ ถั่วฮัสเซนัทอยู่ในนี้นะคะ จะคั่วสุกหรือไม่คั่วสุกก็ได้ของมีนาไม่ได้คั่วสุกไว้ ผสมคนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ แล้วแต่เลย เนื้อจะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวใส่พิมพ์แล้วอบเลย มีนาใช้ถาดนะคะ 10.5 คูณ 10.5 นิ้วนะ จริงๆต้องรองด้วยกระดาษไข แต่ว่ากระดาษไขมีนาไม่มี มีนาก็เลยรองด้วยกระดาษฟอยล์ ใครจะใช้ถาดที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะ ค่ะ เกลี่ยให้มันแบบ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เราจะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้ค่ะ ประมาณ 10 นาทีก่อน 10-15 นาทีก่อน แล้วค่อยเอาไปอบนะคะ อบที่ไฟ 170 องศา ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม จะอุ่นเตาอบหรือไม่อุ่นเตาอบก่อนก็ได้ เดี๋ยวมีนาพักไว้ 10 นาทีก่อนนะ แล้วมีนาจะเอาไปอบจ้ะ อบเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ 15-20 นาที ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับความหนาของขนม เห็นของมีนามา คือเขาฟูเต็มที่แล้วเขาลงไปเอง เช็คสุกแบบนี้จ้ะ ให้เขาแบบว่ามีติดปลายไม้ขึ้นมานิดนึงนี่ถือว่าสุกแล้ว แล้วก็หน้าฟิล์มมาก เราต้องรอให้เย็นนะคะ ให้เย็นตัวก่อน เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่อยเอามาตัด คือเขาจะเซ็ตตัวแล้วก็จะอร่อยกว่า ที่จะตัดตอนร้อนๆนะ อย่าตัดตอนร้อนๆนะ รอ 1 วันไม่ไหวค่ะ เอาแค่แบบว่าให้เย็นตัวลงแช่ตู้เย็น 2 ชั่วโมงพอ อร่อยมากเลย อยากให้ทุกคนลองเป็นไงคะ ฟิล์ม หนึบ ทั้งฟิล์มทั้งหนึบ มาคู่กัน